อ่าวันนี้มากราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้ก็ผมจะมาบอกว่าผมจะเลิกแล้ว เออทุยเลิก cast เกมอย่างเป็นทางการแล้วนะฮะนะ เนื่องจากว่าคอมผมเนี่ย ตรงนั้นน่ะ ตรงนั้นน่ะ หายไปแล้วฮะ บอกเลยจริงๆ โดนขโมยไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ แล้วนั่นก็หน้าจอผมน่ะ นั่นก็สายเสียบ Wi-Fi นะฮะ แล้วก็กล่องส่งสัญญาณ ต่างๆนานาแล้วกูจะชูสองนิ้วทำไม ไม่รู้ นั่นตุ๊กตาฮะ ได้มาจากเอ่องานจับสลากปีใหม่ จากโรงเรียนเก่าหรือเปล่า ไม่รู้ฮะ ก็ผมจะมาเลิกทุยอีกแล้วไอสัตว์เลิก cast เกมอย่างเป็นทางการแล้วนะครับนะ วันนี้ก็วัน April Fool Day นะครับนะวันโกหกแห่งชาตินะครับนะ ก็ตะกี้นี้ผมก็โกหกนะฮะไม่ต้องห่วงนะฮะรอประมาณเอ่ออาทิตย์หน้านะฮะน่าจะกลับมา cast เกมได้เหมือนเดิม ก็ bye bye ฮะ แค่มาบอกเฉยๆแหละว่าคอมพัง <laughs> bye bye จุ๊บจุ๊บ